เมื่อชีวิตคือการเดินทาง สู่จุดหมายที่ใจใฝ่ฝัน คงจะเหงาทำไมมีเพื่อนร่วมทาง ความรักก็เช่นกัน และทุกครั้งที่ได้เดินทาง จุดหมายคงไม่
นอกจากที่เราจะได้ศึกษานะครับเรื่องของชีวิตของงูแล้วก็ประโยชน์ของงูนะครับที่มีต่อระบบนิเวศบนโลกใบนี้แล้วนะครับก็ยังมีหนึ่งโซนที่เป็นนิทรรศการให้ความรู้นะครับว่าเมื่อเราถูกงูฉกหรืองูกัดเราควรจะทำอย่างไรมีสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็สิ่งที่ควรทำนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่ ตัวเล็กๆอดีตจนถึงในปัจจุบันนี้บางคนก็ยังบอกอยู่นะครับเจองูปุ๊บก็ต้องมาพันแล้วก็ขันชะเนาะจริงๆแล้วขันชะเนาะเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าจะเสี่ยงต่อการทำให้อวัยวะอันนั้นที่เราโดนงูกัดหรืองูฉกเนี่ยขาดเลือดได้นะครับอันนี้ไม่ควรทำแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ควรทำก็คือนี่ใช้ ปากดูดพิษออกจากแผลอันนี้ไม่ควรเลยนะครับเพราะว่าคนที่ดูดพิษเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายจากพิษงูตามไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไม่จำเป็นต้องตามหางูนะครับเพื่อไปหาหมอพร้อมกันนะครับงูไม่ต้องไปหาหมอแต่คนถูกฉกถูกกัดเนี่ยควรจะไปหาหมอโดยเร็วนะครับ และส่วนที่ต้องทำนะครับแล้วก็ควรจะทำเมื่อถูกงูฉกหรืองูกัดนะครับเป็นการปฐมพยาบาลก่อนนะครับอันดับแรกก็คือล้างแผลด้วยน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ถ้าเกิดมีน้ำเกลืออยู่ที่บ้านเนี่ยก็เอามาล้างปากแผลนะครับจะได้ช่วยลดปริมาณพิษที่ตกค้างอยู่บนปากแผลได้2ก็คือใช้ผ้าพันแผลก็คือผ้ายืดที่เราเอาไว้พันตอนเรา มีกล้ามเนื้อตรงไหนที่มันเคล็ดหรือตรงไหนที่เราใช้เป็นผ้าพันนั่นแหละครับที่มีความยืดแล้วก็มีความยาวอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 4.5 เมตรเอามาพันให้กระชับแล้วก็พันปิดตรงบาดแผลไปด้วยนะครับตรงส่วนที่ถูกกัดด้วยนะครับและหลังจากนั้นก็หาไม้มาดามแต่ก็คือไม่ต้องขันชะเนาะนะครับมาดามเพื่อที่จะไม่ให้เราเคลื่อนที่อวัยวะส่วนที่ถูกกัดถูกฉกนั้นนะครับได้ เคลื่อนที่ได้อย่างง่ายดายจริงๆแล้วเนี่ยมันให้อยู่นิ่งๆนี่จะดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้อวัยวะที่โดนกัดเนี่ยเคลื่อนไหวน้อยที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นก็แน่นอนนะครับคือนำไปส่งโรงพยาบาลนั่นเองไปหาพบแพทย์อย่างด่วนที่สุด
ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถิดมาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ
จะไปที่ไหน เมื่อไรอยากไปกับเธอจะไกลจะใกล้แค่ไหน จะไปกับเธออยากไป Journey จะนั่งจะนอนกับเธอ oh oh ยังไงก็ไปกับเธอ ยังไงก็ไปกับเธอ